5อีก100คน สมาทานศีลเมื่อน้ำท่วมถึงราวนม กลุ่มที่6อีก100คน สมาทานศีลเมื่อน้ำท่วมถึงคอ กลุ่มที่7อีก100คน สมาทานศีลเมื่อน้ำท่วมถึงปาก เมื่อพวกเขาสมาทานศีลแล้ว อุบาสกประกาศเสียงดังที่สุดว่า ท่านทั้งหลาย พวกเราไม่มีที่พึ่ง อย่างอื่นอีกแล้ว จงระลึกนึกถึงศีลเถิด ในการนั้น คนทั้งหมดตายแล้ว เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะอาศัยศีล คือกุศลที่ระลึกนึกถึงศีล ที่รับในเวลาใกล้ตาย วิมานของเทวดาเหล่านั้น ปรากฏขึ้นอยู่รวมกันเป็นหมู่